MARU SHOP บริการเติม Robux อันดับต้นๆของประเทศ มีบริการเติม Robux แบบโค้ดที่เข้าทันทีและ วี ไอ พี Server ไอ ดี Pass ใน rate สี่ถึงเก้า และบริการ gift อื่นอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ในรายการ Never Nun นะครับผมอ้าววันนี้เราก็อยู่ในโลกพ่อมดกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ฮาโลวีนอีเวนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีอัปเดตซอมบี้เข้ามาทุกคนอ่านะครับผมในโลกพ่อมดเรามีซอมบี้เข้ามาบุกแล้วนะครับแล้วก็มีไอเทมใหม่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปทำไอเทมใหม่กันนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนนะครับวิธีหาไอเทมใหม่นะครับก็คือหัวกะโหลกนะทุกคนนี่นะครับอ่าก็วิธีหานะครับให้ทุกคนเนี่ยผสมน้ำยาอะไรก็ได้นะครับที่จะเป็นอาวุธนะครับในการฆ่าซอมบี้นะทุกคนก็จะมีสุสานที่เกิดมาใหม่รอบๆ map นะทุกคนให้ทุกคนนะครับกำจัดซอมบี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมกับมาวินนะครับต้องกำจัดซอมบี้เพื่อเอากะโหลกมากันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องเอาอาวุธหนักหน่อยละกันนะครับให้ให้มาวินไปก่อนนะครับให้มาวินไปนะครับอ่ะให้มาวินเป็นกระบอกนั้นไปนะทุกคนทำปืนของเราก่อนนะครับไอ้ซอมบี้บุกกันเต็มเลย ซอมบี้ไล่ฆ่าคนอยู่นะครับซอมบี้ไล่โอ้ยมามาถึงบ้านเรามาบ้านเราแล้ว เดี๋ยวผสมยาฆ่าซอมบี้ก่อนทุกคนตอนนี้นะครับซอมบี้วิ่งกันป่วนเซิร์ฟเลยดูดิโอ้โหคนกินเลย เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะครับซอมบี้บุกจัดการทุกคนนะครับให้ทุกคนน่ะจัดการซอมบี้นะครับโอ้ยโลกอะไรเดียว มาถึงก็ตายเลยนะครับนอกจากซอมบี้แล้วนะครับอาวุธของพวกพ่อมดนะครับโจมตีกันเองด้วยนะครับอ่าตอนนี้เราต้องไปล่าซอมบี้นะครับในการล่าซอมบี้นะครับเราจะได้ candy ด้วยนะทุกคนพอเราได้ candy เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้เอ่อหัวกะโหลกที่มาใหม่ด้วยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวรอซอมบี้กดก็เอ้ยมาแล้วมาวินเร็วมาวินยิงแล้วนะครับอ่ายิงเลยนะทุกคนนะครับนี่นะครับพอยิงแล้วก็มันจะมีโอกาส drop นะครับ ก็จะเป็น drop candy นะครับก็เราจะหา candy ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ไอเทมใหม่ก็เป็นโอกาส drop ด้วยนะทุกคนนะครับก็ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ไอเทมใหม่นะครับอ่าให้ทุกคนเข้ามาในสุสานนะครับแล้วก็รอซอมบี้เกิดได้เลยนะครับแต่ว่าต้องระวังคนอื่นด้วยนะครับเราถ้าเราเข้ามาในสุสานนะครับในการล่าซอมบี้ใช่ไหม แหมนี่นะครับเราก็ยิงได้เลยนะครับโอเคยิงเสร็จเรียบร้อยได้ candy มาตัวนี้ โอเคได้ candy มาไม่เป็นไรยิงต่อนะครับมีซอมบี้ติดด้วยอ่าเราก็ยิงซอมบี้ที่มันตามเรานะครับอ่าเราได้ candy อีกแล้วนะครับ นอกจากระวังซอมบี้แล้วนะครับต้องระวังพ่อมดที่มีอาวุธติดอยู่ด้วยนะครับตอนนี้อ่านึกว่าอยู่ใน The Walking Dead นะทุกคนตอนนี้เฮ้ยโอเคยิงไปเลยซอมบี้โอ้ยถ้าไล่ตัวอื่นเราจะไม่สามารถยิงได้เหรออ๋อเราจะยิงได้เฉพาะที่ซอมบี้ที่ไล่เรานะทุกคนแหม แล้วเราก็นะครับจัดการไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมยังไม่เจอเลยนะครับไอเทมนะครับมันต้องเป็นโอกาส drop เหมือนกันนะมันก็มีโอกาส drop ของมันนะทุกคน อ่าโอเคโอเคเราก็จะเอ่อสู้จนกว่าเราจะได้นะมาวินแล้วมาวินมาวินช่วยหน่อยแล้วซอมบี้กินสมองแล้วแล้ว โอเคทุกคนนะครับยิงไปเรื่อยๆเลยนะครับลากออกมาข้างนอกหน่อยนะครับเดี๋ยวโดนตบตายเฮ้ย drop ยังไงยังไม่ drop นะครับ drop candy นะ ว้าวทุกคนแสดงว่า candy เราหาง่ายขึ้นมากเลยทุกคนเฮ้ยอย่าไปยิงเราอย่าไปยิงเราอย่ามายิงเรา <laughs> พาทุกคนไปที่อีกที่หนึ่งนะครับที่มันมาใหม่นะทุกคนเราไปแอบเก็บเอ่อไอเทมตรงนั้นได้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าเซิร์ฟคนเยอะแล้วก็ยิงกันมั่วตายบ่อยนะครับให้ทุกคนมาตรงที่สุสานตรงนี้เลยนะครับมันมาใหม่นะทุกคนก็เป็นตรงกอบลินนะครับสุสานตรงกอบลินกอบลินนะครับโอเคใครได้หัวกะโหลกตอนนี้มีโอกาส drop หัวกะโหลกอันนี้นะครับอ่ะให้ทุกคนมาฆ่าเลยถ้าเราไม่ได้หัวกะโหลกเราก็จะได้ candy นะครับเอาไว้แลกของได้นะครับก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับยิงไปจนกว่าจะได้เลยนะซอมบี้ candy กระจายไอเทมใหม่ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ไอเทมใหม่ยังไม่ drop เลยนะครับ drop แต่ซอมบี้เอ้ย drop drop แต่ candy อุ้ยโอเคทุกคนได้แล้วไอเทมใหม่ เออไอเทมใหม่เราได้แล้วนี่ทุกคนนะครับก็สามารถหยิบมาได้เลยนะถ้าเราเป็นคนที่ฆ่าซอมบี้ตัวนั้นตายแล้วไอเทม drop นะครับ เราก็หยิบไอเทมอันนั้นมาได้นะครับเห็นป่ะนี่นะครับเราก็ได้ไอเทมใหม่มาแล้วนะทุกคนแอบอันนี้ก็เป็นวิธีหาไอเทมใหม่นะครับโดยการฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฆ่าซอมบี้เราจะได้หัวกะโหลกสีทองนี้มานะครับใช่ไหม นี่นะครับ undead นะครับ undead เดี๋ยวเราไปทดลองไอเทมกันนะครับมันเขียนว่า skeleton นะครับก็คือน่าจะเป็นกระดูกใช่ไหมผีกระดูกไป โอเค skeleton เฮ้ยทุกคนโอ้โหไส้หมุนเลย โอ้ยโคตรเจ๋งทุกคนนี่ครับอ่าอันนี้ก็คือผสมแบบว่าไม่ได้ผสมอะไรเพิ่มเลยนะครับเป็นหัวกะโหลกอันเดียวนะครับก็คือแบบเนี่ยไส้ออกมาดิ้นเลยนะครับออกมาดิ้น <laughs> อ่าทุกคนอ่าพอเราไม่ได้ผสมอะไรเพิ่มก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราลองใส่สมองเข้าไปดิ นี่ครับใส่สมองเทเสมอมาวินจัดการ ใส่สมองเทเสมอทุกคนเดี๋ยวดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะ reset ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้มาวินกินบ้างนี่ครับ อ่าให้มาวินมีส่วนร่วมหน่อยว้าวโคตรจ๋าบ <laughs> มาวินโคตรจ๋าบเลยทุกคนใส่สมองแล้วนะครับ
It's the motherfucking D O double G.
โอ้โห หน้าเราจะเป็นหัวกะโหลกเว้ยทุกคนนะครับหัวเราเห็นปะ เอาโอ้ยทำไมเรากินเราตายอ่ะ เอาทำไมเราตายล่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเอาใหม่เพื่อความแน่ใจอ่ะโอเคเมื่อกี้อาจจะกดอะไรผิดไปนะครับโอ้ยโคตรเท่เลยว่ะโอ้โคตรเท่เลยทุกคนเอ้ตอนนี้เราเป็นแก๊งกะโหลกแล้วนะครับอืมเจ๋งจริงเลยอ่าทุกคนเดี๋ยวเราลองผสมมันอื่นเพิ่มไปอีกนะครับผสมหูยักษ์ไปเลยเล็กกันอุ้ยหูยักษ์ได้ด้วยเหรอ หูยักษ์ได้ด้วยเหรอลองกินนะครับลองกิน หูยักษ์โอ้โหโคตรจ้าบทุกคน <laughs> กลายเป็นบอส map แล้วทุกคนดูดิบอสหัวกะโหลกโอ้โหเอามีตาด้วยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว reset ก่อนนะครับเมื่อกี้เรากินผสมกันนะครับลองกินอย่างเดียวก่อนอันนี้เป็นเพิ่มหูยักษ์ไปอ่าเพิ่มหูยักษ์ไปก็จะมีตาตรงกลางนะครับตัวเราใหญ่ขึ้นด้วยนะครับอุ้ยเจ๋งมากเลยนะครับไอเทมหัวกะโหลกนะทุกคนอ่าแล้วก็เก็บไม่ยากด้วยนะครับในการหานี่หาไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองผสมอะไรเพิ่มไปอีกอ่ะลองผสมปืนเข้าไปดิหัวกะโหลกกับปืนอ่าแล้วเราก็อุ้ยทุกคนได้เป็นธนูเว้ยเมื่อกี้เห็นชื่ออยู่นะครับ ดูดิโอ้โหเจ๋งมากเลยทุกคนแอบเดี๋ยวพามาวินแอบมาวินเอาธนูไปใช้นะครับอ่าให้มาวินเอาธนูใช้ได้ไหม มีปืนอยู่แล้วน่าจะไม่ได้มาวินอ๋อเนี่ยในการเดี๋ยวเราไปดูนะครับความแรงของธนูกันนะครับ ก็นะครับเราได้ไอเทมใหม่นะครับมาล่าเอ่อพวกซอมบี้นะครับมามาดูความแรงกันนะครับยิงคนแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะเขายิงซอมบี้ไปยิงคนนะครับอ๋อขอโทษขอโทษ
Hey yo, what the fuck?
อ่าทุกคนก็นะครับยิงก็อุ้ยแรงอยู่นะดูดิยิงเขาจะตายห่าเลยนะจะตาย <laughs> จะตาย ไอ้นี่งงไหม เฮ้ยใครมาทำเราไม่รู้อุ้ยเขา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 สวนแล้วเขาสวนแล้วชิบหายละชิบหายละโอ้โหความแม่นโอ้ยความแม่นไม่มีเลยความแม่นไม่มีเลยโอเคอุ้ยจะยิงได้รัวนะครับธนูเนี่ย เขาวิ่งหนีไปแล้วนะครับแอเดี๋ยวเรามาคุมสุสานนี้ก่อนนะครับเป็นแก๊งไหนเนี่ยโหน่ากลัวนะครับตอนนี้นี่ผู้คนแม่งแห่ฆ่ากันเองด้วยนะครับทุกคนนอกจากฆ่าซอมบี้แล้วนะครับเจอใครนี่ต้องระวังด้วยนะครับอ่ะทุกคนเวลาเรายิงเนี่ยมันก็จะกดรัวได้เลยนะครับ กดจึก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 เลยนะครับมี cooldown หน่อยนะครับ อ่า ก็ค่อนข้างแรงนะสำหรับผมนะครับเนี่ยดูดิก็แรงอยู่นะ สี่นัดนะครับซอมบี้ร่วงนะครับแล้วก็โอเคเดี๋ยวอ่าสำหรับ patch นี้นะครับก็สามารถหา candy ได้ง่ายขึ้นมากเลยทุกคนนะครับสำหรับคนที่เน้นหา candy ในเอ่ออัปเดตนี้นะทุกคนก็ไปฆ่าซอมบี้ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เราวนเก็บซอมบี้ใน map ได้นะทุกคนแล้วก็วิธีสำหรับวิธีหาหัวกะโหลกก็ประมาณนี้นะครับให้ทุกคนนะครับฆ่าซอมบี้นะครับแล้วก็มันจะมีโอกาส drop อยู่นะครับไอเทมใหม่นะทุกคนก็ถ้ายังไม่ได้ก็ฆ่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะครับก็ไม่เกินไม่เกินสิบนาทีก็น่าจะได้นะครับในการหาไอเทมใหม่นะครับเพราะว่าเราฆ่าซอมบี้เรื่อยๆเราก็ได้ candy มาไว้แลกของได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราแถมให้อีกนิดนึงละกันนะครับก่อนไปลองใส่ปลานี้ได้ไหมอุ้ยใส่ปลาได้ด้วยนะครับ มันเขียนว่าซอมบี้อะไรทั้งอย่างอะ zombie fish เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เขาเท่อะไรวะ zombie fish โอ้ทุกคน zombie fish อันนี้มันเป็นปลาซอมบี้นะครับเอาหรอเอาหรอฮะเดี๋ยวเจอเอ่อซอมบี้กัดหรอกเราเป็นปลาซอมบี้นะพวกเดียวกันเฮ้ยพวกเดียวกันมันไม่กัดเหรอเดี๋ยวผมไป test อะไรสักอย่างนะครับพวกเดียวกันมันจะกัดไหม กัดโอ้ยกัดโอ้โหนึกว่าพวกเดียวกันไม่กัดเอ้ยเราเป็นปลาซอมบี้เองโอ้ยมาทำร้ายกันทำไมเนี่ยโอ้โหมากันเต็มเลยซอมบี้สี่ตัวไว้หนีเร็วมาวิ่งหนีเร็วโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับโอเคทุกคนก็อย่าลืมไปจัดการซอมบี้ด้วยนะฮะตอนนี้ซอมบี้เต็มเซิร์ฟเลยนะครับอ่าก็ไว้เจอกันใหม่เลยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะครับในการหาไอเทมใหม่นะครับบ๊ายบายไปแล้วทุกคนอ้ายหนีซอมบี้ก่อน